ดรหนุ่ยจาก Ucall Technology นะครับ มีลูกค้าสอบถามมาวันนี้จะอธิบายว่า เลือกใช้ UPS นะครับ กับแบตเตอรี่เท่าไหร่ดี กับการที่คือบ้านลูกค้าเนี่ย แอร์เขาไฟจะไม่เสถียรครับแถวๆนั้น พอไฟไม่เสถียรแล้วก็คือไฟติดบ้างมาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เขาอยากจะเปิดแอร์ได้ หก ชั่วโมง ถ้าเกิดเกิดปัญหานั้นโดยที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ ก็ตามภาพนี้นะครับแอร์หนึ่งตันก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ กินไฟ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็ตัวแอมป์เข้าตัวแอร์นะครับ ไปหมุนคอมเพรสเซอร์เนี่ย จะอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ บรรทัดต่อมาจากสูตรนะครับ วัตต์อาวเนี่ย ก็คือ power นะครับ power ก็คือ V โวลต์คูณแอมป์นะครับ แล้วก็คูณชั่วโมงที่ใช้ เราก็คูณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์คูณด้วย ห้า แอมป์คูณด้วย หก ชั่วโมง ก็จะทั้งหมด หกพันหกร้อย วัตต์อาวนะครับ ต่อมาเราก็เอา ตรงนี้เราก็ได้สเปคของแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็คือ หกจุดหก กิโลวัตต์อาวนะครับ แต่แล้วเราก็ไปหาแอมป์อาวแบตเตอรี่ที่ที่เราแนะนำก็จะเป็น แอล วี เอฟ ยู นะครับ สิบสอง โวลต์ แต่ว่า แอม แอมป์อาวเท่าไหร่เนี่ย เราตรงนี้เป็นตัวตั้งนะครับ เท่ากับ หกพันหกร้อย วัตต์อาวเสร็จแล้วก็เอา สิบสอง โวลต์หาร เราก็จะได้แบตเตอรี่ ห้าร้อยห้าสิบ แอมป์อาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ สิบสอง โวลต์ สามร้อย แอมป์อาวทั้งหมด สอง ลูกนะ ก็เผื่อไว้นิดนึงนะครับ ก็ หก ชั่วโมงพอดีนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ สาม ลูกนะครับ สาม ลูกนี่ก็อาจจะถึงถึง เก้า ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง UPS นะครับ UPS ที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็น สามพัน วี เอ นะครับ เขาเรียกว่า วี เอ ก็หน่วยจะใกล้เคียงกับวัตต์ครับ วัตต์ก็ตัวนี้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเสียบปลั๊กไว้ที่บ้านครับ เกิดไฟดับปุ๊บเนี่ยเขาจะเขาจะไฟดับปุ๊บเขาจะต่อไฟให้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มีแบตเตอรี่ลิเธียมที่นำเสนอทั้งหมดจะนำเสนอในเว็บไซต์ Solar Thai นะครับ in th UPS เนี่ยจะลูกละ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ใช้กับโซล่าโดยเฉพาะลูกละ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะประมาณประมาณ สี่หมื่น นะครับ ก็จะสามารถแก้ปัญหาตัวนี้ได้ นี่ก็เป็นวิธีคำนวณคร่าวๆนะครับ ที่แนะนำ